เอาต่อครับยาวๆกันไปครับตอนนี้
ยังหมด
เอาละครับตอนนี้มาครับต่อครับแล้วโอ้โหต้องยกกันแบบนี้ครับ พรราชสีห์พรราชสีห์จังหวะนี้แล้ว เอาแล้วครับฟาวจังหวะนี้ครับพรราชสีห์ได้จังหวะฟรีคิกจังหวะนี้ได้ลุ้นแหละครับ แต่บ้านขามเจอจักราชใช่ไหมครับ เออสันติสุขในชุดสีฟ้านี่มาจากบ้านขามนะฮะขามสแกแสงครับ พรราชสีห์เอ็กบอสนิวอิสราเอลนี่จากจักราชครับ ฉะนั้นนี่ขามสแกแสงเจอจักราชครับ ฟรีคิกของพรราชสีห์ครับจังหวะนี้ เคลียร์สนามเคลียร์กำแพง โอ้กว้างๆโกใหญ่ๆครับ แล้วยังไง รอสัญญาณเสียงนกหวีดจากกรรมการครับ เสียงนกหวีดมาแล้วยิงโอ้โห ไปไกลเลย แอบบอลบอยมองหน้าครับลูกยิงลูกนี้ครับ <laughs> บอลบอยมองแล้วตอนนี้ ไหลมาครับ แล้วคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับจะเป็นคู่ที่เจ็ดครับ คู่ที่เจ็ดครับจะเป็นอลินดาเอ็กนาตาหินครับพบกับบ้านพลครับในคู่ต่อไปนะครับโอ้ตอนนี้ลม ลมเย็นมาแล้วครับตอนนี้อลินดาเอ็กนาตาหินครับพบกับบ้านพลครับเป็นคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมไว้เลยครับ เป็นนัดที่สองของทั้งคู่ครับแยกกันเข้ารอบโดยตรงครับในคู่ต่อไปครับ สนุกแน่ครับนัดต่อไปคู่ต่อไปครับแหมอลินดากับบ้านพลนะใครพลาดไม่ได้นะครับ โอ้ทำไม ลม <laughs> ลมเย็นปิดเลยว่ะพี่ มาใหม่ครับพรราชสีห์ พรราชสีห์
พูดต่อไปเลยนะ
ครับผม พรราชสีห์ครับ ของบอลไว้อยู่ครับจังหวะนี้ครับ นัดแรกของพรราชสีห์นะ สันติสุขนี่นัดแรกนี่ชนะมา ห้าศูนย์ นะครับ ฉะนั้นนี่นัดนี้ขอแค่ไม่แพ้ก็เข้ารอบครับพูดง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
ชนะดวงชนะดวงม่วงๆไง
ไป เออชนะมะม่วงอกร่องครับ ยกมาจังหวะนี้โมงทิ้งลงไปก่อนครับพรราชสีห์ครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นเตะมุมของสันติสุข เอฟ ซี คู่ต่อไปนะครับอารินดาครับอารินดาเอ็กนาตาหินนะครับกับบ้านพลนะครับเตรียมความพร้อมของท่านไปเลยนะครับ อารินดาเอ็กนาตาหินครับพบกับบ้านพลครับในคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามของท่านไปเลยนะครับ
มาจากหมาย
อารินดาเนี่ยมาจากพี่ไม้ใช่ไหมครับโอ้ฟอร์มดีครับเมื่อเช้านี้ โอ้ยเกือบไปแล้ว เมื่อเช้านี้ก็เสมอกับแชลมมาครับ ทำให้บ้านพลกับอารินดาได้แย่งกันเข้ารอบเพื่อที่จะ ตามแชลมเข้าไปแหละฮะ
ถามฝ่ายจัดอะพี่ ถ้าเสมอคะแนนเท่ากันในสายเราทำไงทำไง ระวังเลย
ลามไปหรอลองมันรู้ลองถามเลยชัวร์ๆดิ
ไอ้ถ้าคะแนนเท่ากันยังไง
โอเคครับ ตามนั้นแล้วตอนนี้ครับหากคะแนนเท่ากันในรอบแบ่งกลุ่มนี้นะในรอบแรกครับ คะแนนเท่ากันนี่เราจะทำการจับฉลากทันทีเลยนะครับ ฉะนั้นนี่ ไม่มีใครอยากไปวัดดวงแน่กูแล้ว ฟ้าวเสียงนกหวีดพร้อมกันสองฝั่งเลยครับแหมถือว่ามองไปในทิศทางเดียวกันแล้วแหมลมมันเย็นเหลือเกินครับตอนนี้ อย่ามาครับขอให้อย่ามาครับ เอออย่าไปถามหาใช่ไหมครับ ฟรีคิกของสันติสุขครับแหมเรานี่เป็นคู่ที่หกเองนะครับ เวลาเราคาดเคลื่อนตอนนี้ปาเข้าไปหนึ่งสองสามสี่ไปกินไปสี่แล้วครับ โอ้สี่คู่กันแล้วตอนนี้ เราต้องเร่งกว่านี้นะครับต้องขอความร่วมมือทุกๆท่านทุกๆทีมเลยครับเตรียมความพร้อมข้างสนามได้เลยนะครับคนทีมในเดินออกทีมนอกเดินเข้าเลยครับ ถ้าไม่งั้นนี่มีโอกาสที่จะมืดได้ครับเนื่องจากสนามเรา ไม่มีไฟฟ้าด้วยนะครับฉะนั้นต้องขอความร่วมมือทุกๆทีมเลยนะครับ เตรียมความพร้อมของท่านไว้ได้เลยนะครับคู่แข่งก่อนหน้าท่านนี่ทำการแข่งขันจบแล้วนี่ ทำการแข่งขันต่อได้เลยนะครับ
เดี๋ยวขอให้เดี๋ยวขอให้ไว้สนาม
โอเคใช่ไหมเดี๋ยวขอให้ใช่ไหมครับติดไฟสปอตไลท์แปดหมื่นโวลต์เลยครับโอ้สุดยอดครับ มาแล้วสันติสุขพรราชสีห์แย่แย่ระวังครับระวัง พรราชสีห์จักราชพรราชสีห์จากจักราชจักราช ของดีจักราชครับหลอกหักเข้าซ้ายมานี่ครับโอ้โห สันติสุขจากขามก็ไม่ยอมแล้วตอนนี้เบิ้ล เบิ้ลแล้ว บอลโอ้โหรูปร่างผิดกันเลยครับ แล้ว กรรมการให้เป็นบอลของพรราชสีห์ครับจังหวะนี้ ทุ่ม ยังโอ้แล้วแฮนด์บอล
บังมาเสื้อบังปะเอ๊ะบังปะ
ฟรีคิกของพรราชสีห์ครับ
โอ้ยเราเรา
ยิงอ้าว โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้กลายเป็นพรราชสีห์เอ็กบัตนิวอิสราเอลครับ ยิงขึ้นนำสันติสุขแล้วครับ
ส่วนใหญ่เป็นสายฟุตซอลหน้านี้หน้าฝนไม่มีใครจัดฟุตซอลก็เตะบอลเจ็ดคน
โอ้ใช่ไหมครับปกติสายฟุตซอลใช่ไหมครับเมื่อกี้
บอลราชสีห์
เออพรราชสีห์ปกติเป็นสายฟุตซอลครับช่วงนี้ฟุตซอลไม่ค่อยมีครับ หน้าฝนนี่มาสนามจริงเลยสนามหญ้าเป็นฟุตบอลเลยครับ
ก็รู้สึกจะมาไหม
เออ
แก้
หล่อโอ้โหสวยครับจังหวะนี้ครับเข้าพวดไปหน่อยครับ สันติสุขยิง ติดผู้เล่นของพรราชสีห์ครับ ก็ถือว่าทันกันนะครับคู่นี้ครับแต่ละคู่นี้ไม่มีขาดนะฮะ ถือว่าสูสีกันทุกคู่เลยก็ว่าได้ครับ สู้กันแบบสูสีดูดีกันตลอดนะครับ ยิงไกลครับติดผู้เล่นของพรราชสีห์แล้วก็จะโดนไหม แม่ยังตามไปเก็บได้ไหลจิ้มแม่ เป็นบอลของสันติสุขครับจังหวะนี้ครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับเปลี่ยนแดนเลยครับเปลี่ยนแดนสลับฝั่งเลยครับ ไม่มีพักครึ่งครับเปลี่ยนแดนสลับฝั่งได้เลยครับ หนึ่งศูนย์ครับตอนนี้พรราชสีห์นำอยู่ครับ ลูกเดียวครับลูกเดียวครับสันติสุขบอกลูกเดียว คราวนี้ก็จะเป็นงานหนักของมะม่วงอกร่องแล้วครับ เออ มะม่วงอกร่องนี่ต้องชนะอย่างเดียวแล้วถ้าเป็นฟอร์มแบบนี้นี่ถึงจะคะแนนแบบงูกินหางใช่ไหมครับ โอเคอยู่แล้วใช่ไหมนัดแรกแค่เล่นๆใช่ไหมนัดสองเอาจริง หรือว่านัดสองจะเล่นเล่นหนักกว่าเดิมอีก เอาจริงใช่ไหมครับ <laughs> ผู้จัดการทีมของมะม่วงร่องเดี๋ยวนัดสองเอาจริงครับ
เรียนด้วย
เออเสียหน่อยเลยใช่ไหม
แบบนี้ดีกว่า
มาแล้วสันติสุขยิงฉลับนิดนึง แล้วมาได้ ปั๊มเอาแล้วครับได้โอ้ยมีเสียงนกหวีดครับ เออ <laughs> เออ เป็นโอ้โหกลางสนามพอดีพอดีเลยครับ ระวังดีๆครับน่าจะเป็นการยิงไกลของ พรราชสีห์บอสนิวอิสราเอลครับแม่ สันติสุข โอ้โหนี่ถ้วยรางวัลครับ โอ้โหยังกับถ้วยพรีเมียร์ลีกเลยครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลคงไม่ต้องการมากเท่าไหร่ครับเพราะได้อยู่แล้วครับ แต่แฟนบอลแมนยูนี่ต้องยิ้มแบบน้อยนะตอนนี้ <laughs> เออ เด็กๆแมนยูก็บอกว่าเป็นแฟนพี่ต้องอดทนนะช่วงนี้ <laughs> เกือบตกชั้นแล้วปีนี้แหมเป็นไปได้จังไหนอะ ดูบอลมา สามสิบสี่สิบปีแล้วโอ้โหปีนี้แมนยูก็ต้องบอกว่ารับสภาพแล้ว มากลับเข้ามา บี เค เค เราดีกว่าครับ
ลองตั้งถ่ายเสียงก่อน
บอลของ พรราชสีห์อีกครั้งครับ มาแล้วครับคู่ต่อไปครับ ลาลินดาเอ็กนาตาหินครับกับบ้านพูนครับมาเลยครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ เหลือเวลาทำการแข่งขันอีกแค่ สี่ห้า นาทีเท่านั้นในครึ่งเวลาหลังครับเชิญเลยครับคู่ต่อไปครับเพื่อจะทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องครับ ว่างเร็วๆออกมาถึงไม่ถึงครับไม่ถึงเอาแต่แถวสองยังเป็นพรราชสีห์พรราชโอ้โห เคลียร์มาก่อนแล้วจังหวะนี้แล้วปล่อยบอลตกพื้นปล่อยบอลตกพื้นโอ้ลื่นลื่นเลยจังหวะนี้เล่นตามมาได้บอลแล้ว โอ้ กรรมการมองเป็นการชาร์จผู้รักษาประตูครับ มันลื่นแล้วจังหวะนี้
เก่งเก่งพอ อ้าวเชิญที่ไอ้ลูก
เชิญเลยนะครับลลินดาเอ็กนาตาหินครับกับบ้านพลครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับตอนนี้เราช้ากว่าโปรแกรมไปสี่คู่แล้วครับ
ท้ายแล้วนะพอเลย
เชิญเลยครับเชิญเลย พอราชสีห์ พอราชสีห์ มาได้ ไปได้ เอาไหมยังไงยังไงเอาแล้วครับ โหน โอ้โห สัตว์โอ้โห สันติสุขจังหวะนี้ยังยังไม่เสียหายมากยังไม่เสียหายมาก ยังไม่เสียหายมากยังไงวนไปก่อนกลับหลังมาไหมสายโอ้ ย นี่ฮะบอลบอยเบวิ่งแล้วบอกไอ้ปับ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 อย่างเร็วอย่างเร็วมุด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 นี่สุดยอดครับบอลบอยเรา เออ ฟิตเปี้ยครับ ถ้าเป็นบอลบอยของใบพัดเป็นไงฮะ
โอ้ ไอ้เดียวไอ้ก้าวไอ้เจน
โอ้ย้อนหลังเพื่อนเขาจังหวะนี้
ขอบขอบคุณตะข่ายตะข่ายกั้นบอลข้างหลังจากสนามหญ้าเทียมเมืองย่า
โอเคครับแต่ต้องขอขอบคุณเลยครับตะข่ายฟุตบอลนะตะข่ายด้านหลังเราเนี่ยฮะจากสนามฟุตบอลย่าเทียมเมืองย่าใช่ไหมครับแต่ขอบคุณมากๆเลยครับ เอื้อเฟื้อตาข่ายประตูมาให้กับทีมงานฝ่ายจัดของ บี เค เค บ้านสำโรงครับ บอลทุ่มของพระราชสีห์บอลนิวอิสราเอล นี่ฮะ เป็นทีมที่ทุนสร้างมหาศาลครับงบการสร้างทีมนี้ปีละกว่าร้อยล้านบาทนะทีมนี้ เออ พรราชสีห์นี่สุดยอดนะชื่อเสียงนี่โอ้โหสุดยอดอยู่แล้วครับ
มาละ
มาแล้วครับขอบคุณครับ ลาลินดาครับกับบ้านพลครับขอบคุณทุกท่านเลยครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆทีมนะฮะที่ช่วยกันรักษาเวลาครับตอนนี้เวลาเราคาดเคลื่อนกับโปรแกรมไปถึงสี่คู่แล้วครับ ไอ้โปรแกรมนั้นไม่เท่าไหร่ครับกลัวอย่างเดียวคือฟ้าและก็ฝนนี่แหละครับ เนื่องจากสนามเราไม่มีไฟด้วยครับโปรแกรมนี้น่าจะจบประมาณสี่โมงห้าโมง ถ้ามันจะเกินไปถึงหกโมงนี่มันจะมืดนะฉะนั้นเราต้องทำให้เสร็จในรอบแรกครับ ฉะนั้นขอความร่วมมือทุกๆท่านและทุกๆทีมเลยนะครับช่วยกันกระชับเวลาแล้ว สันติสุข ยังไง ไหลขึ้นมา ใช่ป่ะ อ๋อมาได้ โยน หลอกสวยครับจังหวะนี้เอาแล้วครับตอนนี้ยังไงยังไง จะมีโอ้โห ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ นี่อาจารย์ไพวันชี้ไปทางนู้นนะบอก สันติสุขเล่น สันติสุขลูกเดียวครับสันติสุขครับลูกเดียวเท่านั้น นัดแรกชนะมาครับสันติสุขครับ ไม่แน่นะครับครูสายนี้เป็นงูกินหางได้นะครับ แหมสันติสุขชนะมาครับพอราชสีห์ถ้าสกอร์จบแบบนี้พอราชสีห์ชนะจะมีสามคะแนนนะครับ เหลือมะม่วงออกร่องครับแหมจะมีอีกสามคะแนนอีกคะแนนเท่ากันจับฉลากทั้งสามทีมเลยนะครับแหมมะม่วงออกร่องบอกสามคะแนนชัวร์ๆครับทั้งสอง นี่ <laughs> มะม่วงออกร่องบอกจับฉลากชัวร์แล้วจบแบบนี้ครับ เออ
เขาส่งทีละสิบห้าคนนี่ส่งทีละยี่สิบ
เออ เออ มะม่วงอกว่างบอกสามคะแนนหวานเจี๊ยบครับนัดสองครับ
เห็นเห็นคู่แข่งเห็นคู่แข่งสองสองทีมละ
เออเห็นแล้วครับบอกว่านัดแรกเมื่อเช้านี่
ยังไม่เอาจริงยังไม่เอาจริง
ยังไม่เอาจริงครับ เอาจริงไม่เอาจริงไม่รู้ว่าผู้จัดการทีมเติมเยอะแล้วครับช่วงนี้ครับ เออ เติมน้ำลำไยแบบมีฟองถี่ยิบเลยครับตอนนี้ครับ มาใหม่ครับ สันติสุขโอ้ยเอาแล้วเสียหายไหมเสียหายไหมจังหวะนี้ ยังไงหักเอามีเรื่อยเอาโอ้โห ลื่นเหมือนกันครับ แต่อย่าเข้าไป เดินอ้าโอ้โหนี่ครับแจ โอ้ย โอ้โหยิงแถวสองเอาแล้วครับพรราชสีห์พรราชสีห์โต้กลับพรราชสีห์สวยแล้วจังหวะนี้โอ้โหจับบอลไม่อยู่เท่าไหร่สันติสุขสันติสุขพรราชสีห์พรราชสีห์มาขึ้นมาสามขึ้นมาสามไหลไปแล้วไหลไปแล้วแต่จังหวะนี้ทันไม่ทัน โอ้โหไม่ทันครับ โอ้สุดยอดครับจังหวะนี้อ่านเกมกันดีเหลือเกินนะผู้รักษาประตูและกองหน้าของพรราชสีห์ครับทำให้มีการปะทะกันครับจังหวะนี้ฮะ โอ้ตอนนี้นี่ผู้ชมนี่หลั่งไหลมาแล้วครับตอนนี้ครับหน้าสนามโรงเรียนบ้านสำโรงตอนนี้นี่หาที่นั่งจับจองกันลำบากครับตอนนี้ครับโอ้โห ถือว่าได้รับกระแสนิยมโอ้ยอย่างเยอะเลยครับตอนนี้ ผู้คนนี่มาชมเกมในวันนี้ถือค่อนข้างเยอะเลยครับเป็นการจุดประกายอย่างเห็นได้ชัดกิจกรรมดีๆกับชุมชนเลยครับ ไหลเข้ามาครับสันติสุขสันติสุขครับมาดูฝีเท้านักเตะเดินสายทั่วฟ้าโคราชและ และโอ้โหผมละลุ้นแม่สันติสุขยังไงทันไหมมันติดน้ำครับ แม่ อืมต้องเผื่อหน่อยแล้วตรงนี้ครับต้องเผื่อน้ำหนักหน่อยแล้วครับ
อันนี้ผมเลยไปพวกเป็นเลย ก้อนเจ้านี่กีฬาผม
เอาละครับตอนนี้ครับมากันต่อครับ ถ้า สันติสุขตามตีเสมอมาได้นี่ จะเป็นการแย่งเข้ารอบโดยตรงของพรราชสีห์กับมะม่วงอกร่องเลยนะครับจะสนุกขึ้นมาอีกแบบหลายเท่าตัวเลยนะครับ เออจะส่งผมไปสันติสุขนี่ไปยืนรอครับแต่ว่างั้นนะ หวังจะตีเสมอให้ได้ครับสันติสุขครับ ตีเสมอมาได้ดีทุกอย่างอยู่ในกำมือครับ แต่กลายเป็นพรราชสีห์ครับกับมะม่วงอกร่องครับต้องไปแย่งโอ้ลื่นครับจังหวะนี้แล้ว กรรมการให้เป็นฟรีคิกของสันติสุขครับรอรอรอครับยังอะยังไม่ให้เล่นครับ ขอกำแพงโอเคครับขอกำแพงครับ ขอกำแพงแล้ว ฟรีคิกของ สันติสุขโอ้โหได้ลูกสูตร ยิงโอ้โห เซฟเต็มมือเลยโอ้โหแล้วไปตรง โอ้โหกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับเป็นพรราชสีห์เอ็กบอสนิวอิสราเอลครับเอาชนะสันติสุขไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาแล้วครับแบบนี้สนุกแน่ครับ เชิญเลยครับอลินดาเอ็กนาตาหินครับ